I'm alone, I'm a broken home. I gave you all.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายนนะวันศุกร์นะครับ อยู่กับผมอีกแล้ว Khoon Muscleman นะครับ ตอนนี้มาที่ปั๊มปตทเซเว่นสารคามนะครับ ในเมืองนะปั๊มในเมืองกำลังจะ ขับรถไปสนามบินขอนแก่นเพื่อไปขึ้นเครื่องบ่ายโมงตรงนะครับ ไปที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ก็ พรุ่งนี้แล้วครับเป็นการแข่งขัน Mister Thailand ของผมนะครับ ก็เตรียมตัวมาได้ แปด สัปดาห์นะครับ เจ็ดถึงแปด สัปดาห์ คิดว่าครั้งนี้เต็มที่ที่สุดแล้วครับ ไม่ว่าผลจะออกมาแพ้หรือชนะ ผมจะไม่แก้ตัวอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด ผมมีอีกหนึ่งรายการที่ต้องแข่งขันนะครับ ก็จะทำเต็มที่ทำให้ดีที่สุดนะครับ นี่ก็เป็นการเดินทางสั้นๆของผมนะครับ จากสารคามสู่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ รู้สึกสนุกนะครับ มีความสุขนะครับ แต่ว่ามันร้อนไปนิดนึงครับ อากาศประเทศไทยนะครับ ก็ อย่าลืมติดตามเชียร์ให้กำลังใจ Khoon Muscleman ด้วยนะครับ ครับ ก็ตอนนี้นะครับมาทำการฝากรถนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นเครื่องนะครับ ฝากสามวันนะครับ วันละร้อยสามร้อยบาทนะครับ นี่ครับรถคันนี้ และแล้วก็มาขึ้นเครื่องทันนะครับ ที่สนามบินขอนแก่นนะครับ ที่ไหนได้ครับ เครื่องดีเลย์ไปสองชั่วโมงนะครับ ได้นั่งรอต่อไปครับ นี่นะครับ ระหว่างนั่งรอเครื่องดีเลย์นะครับ ก็กินข้าวกล้องกับเนื้อวัวสันในนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าโหลดไปแล้วที่บ้านหนึ่งมื้อ อันนี้เป็นมื้อที่สองนะครับ ไปไหนครับ ไปไหน
ไปเที่ยว
เที่ยวที่
กรุงเทพ
เหรอ แล้วพรุ่งนี้ไปไปที่ไหนพรุ่งนี้ เราไปกิจกรรมที่ไหนกัน
ไปสวนสยาม
อ้าว ไม่ใช่ไปมิสเตอร์เหรอ โอเคฮะ บรรยากาศ คนเยอะแยะไปหมดเลย โอ้ ต่อคิวกันเพียบ แถวยาวเอียดเลยครับ นี่ครับคนเยอะมากนะ นี้สงสัยจะกลับบ้านนะครับจากที่เทศกาลสงกรานต์จบไป
หนักกว่าลูกดัมเบลบาร์เบลก็ความฝันนี่แหละครับที่พกมาด้วยจากที่บ้านนะครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อการนี้เลยนะครับ การแข่งขัน Mr.Thailand สองพันสิบเก้า ที่จะเกิดขึ้นครับ
ครับก็ตอนนี้เรา อยู่บนเครื่องแล้วนะครับ มันก็ น่าจะเดินทางไปถึงที่นู่นอีกประมาณ ประมาณบ่ายสามได้ เพราะว่าตอนนี้เกือบบ่ายสองแล้ว
รบกวนกระเป๋าสัมภาระใบเล็ก
คนเยอะมากดูบรรยากาศ รอต่อไปครับเส้นทางสู่ Mister Thailand นี่นะครับพอดีแฟนเป็นคนที่ชอบซื้อกระเป๋านะครับใครสนใจอยากซื้อกระเป๋า ก็ติดต่อมาทางผมได้นะครับนี่ Under Armour เฮ้ยไม่ใช่ นี่ Chanel นะครับแต่ตามันเหมือน Under Armour ใช่ปะเนี่ย อ๋อไม่ได้ใส่วันนี้ไม่ได้ใส่ Under Armour แต่ว่าอันนี้คือ Chanel ใบละ นะครับ ได้ติดต่อได้นะ
ขอบคุณแฟนๆหลายท่านนะครับที่ทักมาให้กำลังใจผมทั้งทาง ไอ จี แล้วก็ ไลน์ แล้วก็แชท Facebook นะครับ ก็คือ ผมจะยอมแพ้ได้ไงครับ ในเมื่อกำลังใจเยอะขนาดนี้นะครับ ผมต้องสู้เพื่อทุกคนนะครับ เป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับรายการของผมนะครับ Khoon Muscle Man นะครับ และไม่ว่าผลของวันพรุ่งนี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ผมจะทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดนะครับ ยังไงขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆเลยครับ ผมไม่มีทางยอมแพ้เด็ดขาดครับ
ครับก็ถึงที่สนามบินดอนเมืองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาซื้อไอ้พวก ข้าวไรซ์เค้กอะกับ ซื้อไก่บอนชอนนะครับ <laughs> กินแม่งเลยพรุ่งนี้แข่งละแดกอย่างเดียว โอเคแล้วไปดู นี่
นะคะ
โอ้
มัน
มันนะครับ กินไม่ได้ฮะไหนไรซ์เค้กอยู่ไหนอะ
ไม่มีไม่มี
นี่เราอยู่ในช็อปดอยคำนะครับ
ข้าวเกรียบ สองร้อยเก้าบาท กินเปล่า กินอันนี้ดีไหมหรือจะกินอันนี้ดีวะ อันนี้ดีกว่าเอา combo สี่
ได้ค่ะเป็น soy garlic หรือว่า hot ดีคะลูกค้า
เอา soy garlic ค่ะ
ชุดไหนชุดเนี้ยนะ
ใช่อีกแล้วได้สามชิ้นหนึ่งสองสาม
โอเค
เป็น soy garlic นะคะ
ค่ะ
นี่ครับถึงที่สนามบินดอนเมืองนะครับก็ โหลด carb มื้อที่สามเพราะว่ากินข้าวเช้าแล้วตอนครั้งแรกแล้วไปสนามบินขอนแก่นก็โหลดอีกครั้งหนึ่งในรอบสามแล้วนะครับโหลด carbohydrate loading นะก็คือการกินแป้งไปเรื่อยๆทั้งวันแต่ผมยังไม่โหลดข้าวขาวยังไม่โหลดขนมปังยังกินข้าวกล้องกับเนื้อวัวอยู่โอเค โอ้นี่อาหารของผมนะครับอาหารของแบบคน diet lean เตรียมแข่งนี่ดูของแฟนแล้วก่อน โอ้ไก่บอนชอน รอกินนะครับหลังแข่งเสร็จพรุ่งนี้แน่นอน <laughs> โอ้ครับก็เดินทางมาถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเลยนะครับเนี่ยน้องชายไปรับนะครับ แล้วก็มาข้างหลังแพมครับก็เดี๋ยวจะไปโหลดซูชินะครับพวกซาซิมินะครับพรุ่งนี้แข่งบ่ายโมงวันนี้ก็กินก่อนให้มันหายเหนื่อยหายเพลียแล้วคืนนี้ก็ตัดน้ำผมจะไม่ซีเรียสนะคือกินเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอ้ เนี่ยนะครับ เขาไปรับผม ไปกินกัน มาถึงแล้วครับมาถึงแล้วนะครับร้านชินคังเซ็นนะครับ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็ รอดูว่าจะมีอะไรกินบ้างให้น้องสั่งนะเดี๋ยวผมแย่งเอานะครับ <laughs> กินอะไรแฮมกินอะไร อืม มาถึงแล้วครับซูชิผมจะลองโหลดหนึ่งคำนะครับพรุ่งนี้แข่งนะครับลองก่อนเลย ถ้าคมก็คมถ้าบวมก็บวมเลยนะครับนี่ขอคำเดียวอร่อยอร่อย ไม่จิ้มอะไรเลย อืม เยี่ยมมาก โอ้ข้าวหน้าเนื้อนะครับ อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้กูบวกแน่นอน ว้าว อือหือทำมาน่ารักจังเลย เยี่ยม นี่นะครับคำเนี้ยมีวาซาบิผมจะเอาวาซาบิป้ายเลย ป้ายที่ปลานะแล้วเราเดี๋ยวเรามากินให้กล้ามเนื้อสดชื่นนะครับก่อนแข่ง มาใกล้ๆมาใกล้ นี่นะครับหลังจากกินเข้าไปซาซิมิไปเยอะหลายชิ้นไม่นับดูท้องนะครับ ยังอยู่ยังอยู่กินต่อได้ เอ้ย
ฝนจะตกไหมนี่
เหนื่อยมากครับวันนี้ทั้งวัน โหลดข้าวนะครับโหลดข้าวอีกมื้อหนึ่งครับผมเป็นประมาณมื้อที่สี่หรือมื้อที่ห้าไม่นับนะครับเนี่ยข้าวหน้าเนื้อนะครับ ก็เป็นข้าวขาวนะครับมื้อนี้ก็ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบนะครับก็ โหลดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเช้านะครับ ตอนเช้าจะไปโหลดข้าวไข่เจียวนะข้าวผัดนะครับรอดูนะว่าร่างกายคืนนี้พรุ่งนี้จะแห้งขนาดไหนนะครับ ครับก็ตอนนี้โกนขนเสร็จแล้วเรียบร้อยโกนขนโกนอะไรรักแร้อะไรโกนหมดแล้วก็พรุ่งนี้แข่งตอนนี้กำลังจะตัดน้ำแล้วโหลดแป้งนะซึ่งเป็นกรรมวิธีสุดท้ายแล้วก็รอดูร่างกายพรุ่งนี้ตีห้าว่าแห้งไหมแต่ตอนนี้คือสภาพปัจจุบันนะครับให้ดู นี่ครับ ปึ๊บเห็นไหมเอียงขา นี่สภาพปัจจุบันอ่ะให้ดูท้องดูท้อง ดึงหนังให้ดู นี่ แพ้ชนะไม่รู้แต่รู้ว่าทำสุดแล้วครับ ใส่อย่างเดียวงัดถังงัด
สำหรับวันนี้ Khoon Muscle Man ก็ขอลาไปก่อนนะครับ รอติดตามผลงานการแข่งขัน และก็การประกาศผลในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจครับ สวัสดีครับ
I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the.